เลยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ ศิลปินและดารานะคะที่มาพร้อมกับลูกชายที่แบบน่ารักมากขอเสียงปรบมือนะคะ คุณลีโอพุทธและน้องคีตะค่ะ มาเลย สุดหล่อโหหล่อหล่อทั้งพ่อทั้งลูกเลย มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง คุณแม่น้อยโพงามค่ะ เชิญเลยค่ะ น้องหญิงมาไม่ได้นะคะ วันนี้ติดภารกิจถ่ายละคร ส่งตัวแทนคุณแม่มานะคะ คุณแม่แม่น้อยนั่งเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคก็ขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นหน้าครบนะคะ สวัสดีอีกครั้งทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่งคะอยากทราบว่าเมื่อกี้ฟังสัมภาษณ์แล้ว แม่น้อยยังเช็ดน้ำตาอยู่เลย แม่น้อยรู้สึกยังไงมั่งคะ
โอ้ยซึ้งมาก ซึ้งมาก อันนี้ออกไปที่รัก ไม่ไกลแต่ครูเลย <laughs> ต้องอยู่ใกล้ๆครูเดี๋ยวน้ำตาจะหยดเรื่อยๆ ถ้ามาเรื่องแบบอย่างนี้แล้วน้อยกันน้ำตาไม่อยู่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นคนที่แบบรันทดมาก่อนไง ก็เลยแบบ สงสารเขา
เข้าใจเลยใช่ไหมคะ แล้วเราเห็นแล้วมันก้าวข้ามความสงสารไปเป็นความภาคภูมิใจว่าคนหนึ่งคนรักกันได้มากขนาดนี้
ไม่ใช่อะไรนะสงสารคุณแม่
อ๋อว่า
ไม่ใช่ลูกของเขาอะแต่เขาดูแลยิ่งกว่า
อ๋อ
อุ้ยมาก
กลายเป็นว่าเขาทำด้วยใจเหมือนที่แม่น้อยทำกับลูกเลยใช่ไหมคะ
นะอย่างพี่ ไม่มันต่างกันมากพี่เนี่ยมันลูกในไส้ของพี่แต่เขาไม่ใช่ลูกในไส้
ค่ะ
แต่ก็ทำให้ขนาดนี้ถ้าลูกลืมแม่ลูกคนนั้นแย่มากๆโอ้โหสุดยอดมากผู้หญิงคนนี้
นะคะ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงคุณเลียวพุทธล่ะคะเมื่อกี้ฟังแล้วเป็นไงมั่ง
จริงๆ
ก็มันก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีพ่อแม่ลูกตามอุดมคติหรือว่าภาพที่คนส่วนใหญ่คิดแต่จริงๆผมคิดว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยมันส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดและจะขาดไม่ได้ก็คือความรักแล้วก็ความห่วงใยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับครอบครัวเนี้ยมันก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆครอบครัวนะครับที่อาจจะคิดน้อยใจว่าเอ้ยทำไมเรามีไม่ครบเหมือนคนอื่นเขาเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
มีแต่คุณพ่อเรามีแต่คุณแม่แต่อย่างคุณแม่คนเมื่อกี้สามารถกระจายความรักให้ลูกมาไม่รู้กี่เจเนอเรชันแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมดูแล้วก็แอบยิ้มนะฮะมันก็มีมุมที่สวยงามอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมิวเลยจ๊ะ
ครับ
เมื่อกี้ก็แอบน้ำตาซึมหลายรอบค่ะแต่คือมิวเนี่ยเห็นว่าคือตอนจริง ๆ ตอนแรกมิวคิดว่าแบบเด็กโสสะต้องน่าสงสารแน่ๆ
อืม
แต่คือพอแบบได้มาฟังสัมภาษณ์เขาเมื่อกี้แล้วแบบเห็นเลยว่าเขาไม่ใช่เป็นเด็กที่น่าสงสารเลยเขาเป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์แล้วก็แบบมีคนรอบข้างรักเขาเหมือนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ขาดหายอะไรไปเลยค่ะ
เคย
ใช่ค่ะเติมเต็มได้อย่างสมบูรณ์คุณแม่อังคณาล่ะคะเห็นการเลี้ยงดูของคุณแม่โสสะเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่
รู้สึกแบบขอบคุณเขามากๆค่ะที่ คือสังคมเรามีคุณแม่โสสะเนี่ยคือเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่มาช่วยดูแลแล้วก็ขอบคุณมูลนิธิ คืออันนี้จริงๆเราก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้มาก่อนว่ามีมูลนิธินี้
ค่ะ
พอได้มาตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบต้องขอบคุณเขาจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินแต่คำว่าบ้านเด็กกำพร้า แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะที่นี่คือบ้านของเขาบ้านที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้กำพร้าและไม่ได้ขาดใครเลยนะคะมัน นับถือคนที่ต้นกำเนิดนับถือ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่รับมูลนิธินี้เข้ามานะคะ ทีนี้เรามาพูดคุย กับ แขกรับเชิญของเราดีกว่านะคะเริ่มจากไหนๆมาอยู่ที่คุณแม่น้องมิวแล้วถามเรามาเมาส์มอยกันบ้างดีกว่าให้เบาๆกันนิดหนึ่งนะคะคุณแม่ค่ะน้องมิวตอนเด็กๆเป็นไงคะดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อนะก็เป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะเขาก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจดีตั้งแต่เด็ก ค่ะ
อะไรจะนางเอกขนาดนั้นคะ สวยก็สวยดีก็ดี น้องมิวขาคุณแม่ดุไหมลูก
จริงๆแล้วโมก็อาจจะมีดื้อบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องเคี่ยวเข็นต้องว่านู่นว่านี่เพื่อแบบ คือแบบพอเราโตแล้วเราเข้าใจเลยว่า เพราะว่าเพื่อต้องการให้เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบสิ่งที่คุณแม่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆคือมันส่งผลให้เรา ได้เป็นแบบเนี้ยค่ะ
คุณแม่ ถ้าไม่ ถามน้องมิวอีกทีนะคะถ้า ชีวิตของน้องมิวลองคิดเล่นๆว่าถ้าเราไม่มีคุณแม่ที่ให้ความรักความเข้าใจเรามาแบบนี้ ชีวิตมิวจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนน้องมิวจินตนาการออกไหม
ถ้าไม่มีคุณแม่มิวว่า ชีวิตไม่รู้สิเหมือนกับทุกวันนี้เราเจอคุณแม่ทุกวันถ้าไม่มีเหรอหรือว่าคงใช้ชีวิตลำบากมากค่ะ เพราะว่าจริงๆเคยแบบ ไปเข้าค่ายกับเพื่อนเดือนหนึ่งค่ะ แล้วแบบอาทิตย์แรกไปสนุกนะคะครูเงาะแล้วพออาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4เนี่ยแบบ โหแบบอยากกลับบ้านมาก
จะหาแม่ไม่เอาแล้ว
แบบอยากกลับบ้านมากคิดถึงบ้านมากอะค่ะ
อ๋อแล้วพอเข้าวงการมาแล้วคะคุณแม่คุณแม่ต้องตามดูตลอดไหมเพราะว่าตอนน้องมิวมาเรียนการแสดงที่ช่อง3ตอนนั้นก็สอนอยู่ที่ช่อง3ใช่ไหมคะคุณแม่มาตลอดแล้วตอนนี้ออกกองอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณแม่ตามดูตลอดไหมคะ
ก็เป็นบางครั้งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะดูว่าเขาไปงานไหน คือถ้าสมมติว่าในกองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็รู้จัก คือแรกๆเราก็จะไปด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหลังจากเราคุ้นเคยกับทุกๆคนแล้ว ก็ถ้าเขาถ่ายใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยในเขตกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ตามไปเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะมาถึงคุณพ่อมั่งดีกว่าคุณพ่อยังหนุ่มของเรามีการยื้อไมค์กันนะคะ
ครับ เขาอยากจะให้พูดครับ
อยากถามคีตะมากเลยลูก
อ้าวคีตา
คีตะครับ
ฟังนะ